ช่วงนี้กำลังอยากถอยรถใหม่อยู่พอดีเลย นี่แวะมางาน Subaru Advanced Technology Drive 2022 นะคะ ที่เนี่ยจัดที่ลาน Central World นะคะ แล้วก็เขามี Test Drive ให้อีกด้วยนะคะ โดยมีรถ 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น Subaru XV กับ Subaru Forester ที่ลานกิจกรรมเขาก็จะมีรถหลายคันมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยมาลอง Test Drive ได้ค่ะ ซึ่งรถ 2 รุ่นนี้นะคะ เขามีฟังก์ชันพิเศษค่ะ เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Eyesight นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีช่วยขับอัตโนมัตินะคะ มีหลายฟังก์ชันมาก ๆ เลยที่ทำให้การขับรถบนท้องถนนของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวกี้จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นตัวนี้เลยนะคะ Pre-Collision Throttle Management นะคะ
ก็ระบบ EyeSight จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลองแพนเข้ามาตรงนี้เลยค่ะมาช่วย นี่นะคะ จะเป็นระบบ EyeSight 1แล้วก็2
ระบบหยุดอัตโนมัติเนี่ยก็อย่างกรณีเช่นที่เราเข้าเกียร์ผิดนะคะ สมมติว่าเราจะถอยหลังนะคะ แต่ว่าเราเอาเกียร์ไปไว้ตรงคันเร่งนะคะ ซึ่งข้างหน้าเป็นกำแพงเนี่ยระบบ Eyesight เนี่ยก็จะไม่ยอมให้เราขับรถพุ่งไปข้างหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่ๆนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยจะไม่ยอมให้เราขับไปข้างหน้าค่ะ รถก็จะร้องเตือนแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะสมมุติว่าข้างหน้าป้าย Subaru ตรงเนี้ยมันเป็นกำแพงเนาะ
กำแพงโอเคค่ะ
ลองดูเหยียบคันเร่งไป เนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มันตัดกำลังเครื่องยนต์นี่คือเหยียบแบบ
ข้างหน้าแล้วโอเคอะค่ะ
ใช่
ลองก็ได้ว่าแบบเออมันจะไม่ให้
แล้วก็ฉายมาตรงเกียร์ด้วยเนาะ
ได้
นี่เกียร์ตรงนี้
อันนี้
นะคะก็คือระบบ EyeSight นะคะ ที่เหมือนแบบคอยทำให้การขับขี่รถยนต์ของเราเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นโดยระบบอัตโนมัตินะคะ
แล้วเขาก็ยังมีstation อื่นๆให้ลอง test drive กันอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะมาลอง test drive แบบกี้นะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่ลาน Central World งาน Subaru Advanced Technology Drive จัดตั้งแต่วันที่ 3-5 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาหรือที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศ